สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมและดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์เราสามคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวยุโรปเมืองโรแมนติกหรือโรแมนติกยุโรปกันฮะ สวัสดีครับพี่เล็ก สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โฮ
นี่ยัง ดูโทรศัพท์ไม่เลิกอีกนะฮะ
ยังติดพัน
เออมีแต่ปัญหา
มีปัญหากับยุ่งอยู่กับแต่ปลาซักเกอร์เนี่ยนะฮะ
ไม่ตอนนี้ไม่ซักเกอร์แล้วตอนนี้เป็นแมงกะพรุนพิษ
เจออีกแล้วเหรอฮะ
มาเพียบเลยเออแย่จัง
มันมาได้ไง แสดงว่าต้องมีคนเอาไปปล่อย
ปล่อยอีกแล้วรอเลิกปล่อยกันได้แล้วปล่อยอะไรกันนั่งหนาปวดหัว ก็กลับมาพบกับเที่ยวกับธรณ์นะครับ คุณผู้ชมสวัสดีคนหนึ่งนะครับโทษทีเมื่อกี้ไม่ได้หวัดดีนะครับ ก็เป็นรายการสบายๆของดรธรนะครับ ซึ่ง
สบายอยู่คนเดียว
ก็คือดรธรเอาสบายไว้ก่อนนะเพราะดรธรเหนื่อยมากนะครับ
สบาย
งานเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า
อือฮึ
เป็นรายการที่ พิธีกรถือว่าเป็นช่วงเวลา relax ไอ้ทัศน์มันชอบมากเลยคำนี้
<chuckles>
เอะอะก็ relax หน่อยอย่าเครียดนะมัน relax ตลอดเวลาไม่มีเครียดเลยแม้แต่วินาทีเดียวอ๋อ
ไม่ใช่ ร่าเริง
ใช่ตอนนี้เป็นไข้หวัด
โอ้โฮ
ใคร
กำลังระบาด
หวัดใหญ่หวัดใหญ่สายพันธุ์
อ๋อแล้วไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันว่าเหรอ
แต่ก่อนโรงเรียนนี่ฉีดให้ทุกปี แล้วตอนหลังมีผู้ปกครองไปโวยวายว่าฉีดแล้วลูกผื่นขึ้น ก็เลยตัดปัญหาเลิกฉีดไปเลย
อืม อืม
แล้วเป็นไงล่ะ
นี่เป็นไงล่ะ
ก็เป็นซะเลย
ก็เลย
ใช่
ติดง่ายด้วยไข้หวัดเนี่ย
คือคืออันนี้อันนี้อันนี้ผมเพิ่งเจอโรงเรียนลูก มีผู้ปกครองอยู่คนหนึ่ง เขาไม่ให้ลูกฉีดวัคซีนอะไรเลยตั้งแต่เกิด
ก็ดีไงก็จะได้มีภูมิต้านทานตามธรรมชาติ
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ว่าเป็นเพราะอะไร
ไม่ เรากลัว ก กลัวอะไรเกินเปล่า?
เออ
นี่เป็นดราม่าป่ะ
อืม
มันยังไม่รู้มันก็คือได้ยินมาอย่างเงี้ย
คือเขาจะทำอะไรกับลูกเขาก็ตามสบายเถอะอย่าให้เดือดร้อนถึงลูกผม
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องอันนั้นอันนั้นเฉยๆเฉยๆ
นั่นแหละ
<chuckles>
นี่ต้องอันนี้ต้องอันนี้
แต่ตอนนี้ต้องระวัง มือ มือ
มือเท้าปากระบาด
อืม
เออยังไงก็เป็น
น้องวันดีน้องวันดีวันก่อนเจอไปฮะ
ยังไงก็เป็น
น้องวันดีวันก่อนเจอไปแล้วแต่ว่า โทษนะฮะ
<chuckles> หมายถึงเป็นแล้ว
เป็นตุ่ม
อ๋อ
มันจะเป็น
อืมซึมซะ
หวัดหรือตามมาด้วยเขาเรียกเฮอร์แปง
อือฮึ
เฮอร์แปงก็คือเป็นตุ่มในปากแล้วลามมาจากนั้นถ้าหนักก็จะเป็นมือเท้าปาก
อืม
อืม
อ่าแต่โรคพวกนี้มันไม่มีไม่มียารักษา
อืม
มันก็รักษากันไปตามอาการเป็นวันสองวันแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง
เดี๋ยวก็จะเป็นหนักขึ้น
หยุดเลยผมให้หยุด
อยู่บ้านเลย
อืม
หยุดให้หยุดอยู่บ้าน
อือฮึ
เดี๋ยวก็ได้หยุดอีกนาน
เว้ย
ก็ลูกผมเป็นมาเรื่อยๆหยุดมาตั้งหลายคนแล้ว
<laughs>
ก็ไม่ดูแลดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกหน่อยไปเข้าค่ายพวกนี้พอ
นี่ก็ไม่ไม่ดูแลใช่ไหม
พอไปเข้าค่ายเมื่อไหร่ก็จะเป็นเพราะค่ายต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าย
แหล่งรวมเชื้อโรค
ใช่ถูกเพราะงั้นลูกผมเป็นไปเข้าค่ายทีไรกลับมาก็เป็นตลอดเรื่องปกติ
เป็นไข้นั่นไข้นี่อะไรอย่างเงี้ย
มันมือเท้าปากในตัวดีเลยง่ายสุดแล้ว ก็
ต้องระวังนิดนึงครับ
ระวังไง
หมายถึงว่าเขาจะคอยดูแลถ้าเริ่ม
ดูแลไง
ถ้าลูกมีอาการปวดเมื่อยตัวจะเป็นไข้อะไรเงี้ยก็รีบรักษาซะ
เช่น
ก็หาหมอไว้ก่อน
ได้กินพารา
หรือไม่ก็เก็บตัวไว้อยู่บ้าน <laughs> จะได้ไม่เผยแพร่คนอื่น
ลูกลูกอาจารย์นี่ให้กินพาราตลอดเนี่ยเฮ้ยผมผมบอกให้ชิมอันนี้
ไม่ ไม่ไม่ได้กินแล้วมันอมในปากมันพูดไม่ได้เดี๋ยว
ต้องพูดอะไรกันเยอะแยะ
เสียงมันจะ
รายการของเราวันนี้
อ่ะนำเสนอหนังสือ
จะขายเล่มนี้ฮะ อย่าเรียกว่านำเสนอเลยฮะเรียกว่าขายเนี่ยแหละฮะ ชัดเจนตรงประเด็นที่สุด ซื้อไหม
<laughs> ถูกสุดๆจากสามร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยเก้าสิบ
เออครับ ลดไปร้อยหนึ่ง
ลดให้ร้อยหนึ่งเลย
มันไม่ลดไปครึ่งราคาไปเลยฮะ
ไม่ได้
หนังสือก็หลายปีอยู่แล้วเก็บไว้ก็
ไม่เดี๋ยวผมจะไปขายในเฟซ
ขายในเฟซขายเท่าไหร่
ขายในเพจเที่ยวกับธร
ขายเท่าไหร่
โอ้ยต้องขายแพงกว่าอยู่แล้ว
ราคาเต็ม
อืม ขายในเพจเที่ยวกับธรณ์ขายแพงกว่าในขณะที่เอาคลิปไปเปิดบนเที่ยวกับธรณ์ด้วย
งั้นก็เปิดไม่ได้เลย
เออสิ
เสียใจด้วยนะครับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนเพจเที่ยวกับธรณ์เราก็จะไม่มีคลิปพวกนี้ให้คุณผู้ชมดูแล้ว
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูไม่ต้องดู
อืมอย่าดูเลย
คราวที่แล้วเนี่ยอันนี้ว่าในเรื่องของ Romantic Europe นะฮะเป็น Small Town Big Love อย่างที่บอกไปเมื่อคราวที่แล้วว่าเล่มนี้นี่เป็นต้นกำเนิดมาตอนนั้นมีอาจารย์ธรกับพี่เพชรเขียนมาในเล่มที่หนึ่งนะสลับกันเขียนคนละเมืองไปเรื่อยๆพอเล่มนั้นออกมาปังปังภาษาวัยรุ่นตอน ปังมาก หลายๆสำนักพิมพ์ก็มีการทำในรูปแบบคล้ายๆกันออกมาประมาณว่ารวมนักเขียนคนนั้นคนนี้เขียนในเรื่องที่ประทับใจแม้กระทั่งเรื่องเซ็กครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยยังมีออกมารวมจำได้ไหม
กระบองของฉัน
<laughs> ก็บอกโอ้ยยังจำได้เรื่องเดียว
ยังหาไม่เจอเลย
เออ
<laughs> ไม่ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยอยากจะตามอ่าน
ไม่แต่สุดยอดเลยนะในเล่มนั้นนะขนาดตอนนั้นปรับดาหยุ่นอ่านยังขอดูตัว
อืม
แบบแบบได้หยุ่นตอนนี้ไปไหนละ
ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจไปทำกิจการนู่นนี่นั่นมั้ง
อ่านั่นแหละฮะก็ เอ่อเป็นที่นิยมมากในช่วงนั้นนะฮะแล้วก็พอหลังจากนั้นผ่านไปหลายปีพอสมควรอาจารย์ธรก็ออกมาเขียนอีกเล่มหนึ่งคราวนี้ คุณพัชระไม่อยู่ละเนื่องจากว่าโดนอาจารย์ธรเขี่ยทิ้ง
เกะกะ เปลืองตังค์
นะฮะแต่คุณพัชระก็ยังอยู่นะฮะก็ยังอยู่ในเส้นทาง ของการเขียนอยู่ล่าสุดของงานของผลงานของแกคืออะไรนะ โลกนี้มีคนอื่นใช่ไหม
เออใช่มั้ง
ไม่เคยดูหนังสือที่ขายไม่ค่อยออก
โลกนี้เออใช่ใช่
ขนาดอำนาจผมยังจำชื่อไม่ได้เลยตอนเนี้ย
คุณรุ่งมณีเมฆโสพลที่เขียนเรื่องอำนาจเป็นหนังสือที่ขายดีกว่าของอาจารย์นี่ถึงก็จำไม่ได้เลยนะ
ไม่มีหนังสือตอนนี้หมดยุคแล้วอำนาจคนสอง
ไม่เอาเอาในวันที่หนังสือออกมาเทียบกันวางแผงปุ๊บเนี่ย
เขาผมขายเรื่อยๆไงเพราะงั้นถ้าเกิดไปเทียบ
เอาเปรี้ยงดิเอาความเปรี้ยงก่อนยอมรับสิยอมรับ
เปรี้ยงนี่คืออะไรคำว่าเปรี้ยงผมได้รางวัลเพียบเลยนะ
ขายเยอะกว่ากัน
ฮะตอนจบผมก็ขายเยอะกว่า
เอ้ย
ปลาผมไม่ได้ออกมาไม่รู้กี่ครั้งเปลี่ยนปกเปลี่ยนนู่นนี่นั่น
เอา อาจารย์เน้นปริมาณพี่ลุงเขาเน้นคุณภาพเขาออกตอนนั้นเขาพี่ลุงเขาออกปีละเล่มหรือสองปีเล่มอาจารย์เล่นออกปีละสามเล่ม
น่าก็เบื่อหนังสือเหมือนกันเนี่ย
พี่พี่หกเล่มนะ
เออ
เคยมีหกเล่มด้วยใช่กวาดเรียบ
<laughs> ใช่
อ่ะอันนั้นก็ว่ากันไปนะฮะส่วนเล่มนี้ที่เราคุยกันเนี่ยคราวที่แล้วเราไปที่เบลเยียม
อ่า
นะฮะทีมที่เหมือนจะดี สุดท้ายก็ไปไม่รอด
ก็ได้ตั้งเมืองนึง
อันนี้เราพูดถึงสตาร์ในบอลยุโรป
อ๋อ
เลยเจอฝรั่งเบลเยียมวันนั้นเขาเป็นผู้จัดการอะไรสักอย่างคุยกันเรื่องนี้เลยเขาบอกว่าทีมเขาเนี่ยเป็นทีมที่นักเตะรวมตัวกันและค่าตัวแพงที่สุด
ในยุโรป
ในทีมทั้งหมด
ในยูโรที่ผ่านมา
ทั้งหมดเนี่ย
อืม
อืมจริงๆแพงจริงๆ
นักบอลเขาดีแสดง
แล้วเป็นไงสุดท้ายไปแพ้ใครนะ เวล
ก็มีแกเรตเบล
ตัวเดียว
ตัวเดียวเพราะไอ้นั่นแพงกว่า
อันนั้นตัวเดียวนะแพงกว่า
ตัวเดียวแพงที่สุดในโลกไงอ้าว คืออย่าให้พูดเลยทีมผู้จัดการทีมผมไม่เข้าใจจริงๆนักเตะ มีขนาดให้เลือกขนาดนั้น ยัง
สู้เขาไม่ได้แต่ก็อย่างว่าครับเล่นดีมีซุปเปอร์สตาร์ก็ใช่ว่าจะเป็นผู้ชนะเสมอไปมันอาจจะเป็นของอย่างนี้มันอาจจะเป็นฟ้าลิขิตเอาไว้
ไม่สามารถเออ ไม่ได้ฟ้าหรอก มันวางแผนห่วย เอากันตรงๆแล้วกัน
อ้าวโรนัลโดยังเตะแค่ยี่สิบนาทีเองสิบห้านาทีเอง
น่าก็ไง
นี่ถ้าเล่นตลอดตลอดครบนะแพ้โปรตุเกสถ้าโดอยู่อ่ะ
อ่าก็บอกแล้วไง
คนมาไปฝากความหวังไว้เลยโดนี่
<laughs> ใช่
ต้อง
พอดีมันเอามันออกไง
เอาออกแล้วทุกคนฮึดกันหมด
พอออกปุ๊บทุกคนมันก็เลยฮึด
เออใช่
เออร้องห่มร้องไห้กันกัน
เป็นแชมป์ไปเลย
ไปดูเที่ยวกับธรณ์กัน
เอาเดี๋ยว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 ผมผมผมจะถาม
อ้าว
เมื่อคราวที่เราผมถามพี่เล็กว่าชอบ
เมืองไหน
เมืองไหนที่สุดในยุโรปพี่เล็กบอกเซอร์แมท
อือฮึ
ตัวอาจารย์นะ
อาจารย์ชอบทุกเมือง
ผมไปแล้วทุกเมืองผม
อย่าเอาทุกเมืองเนี่ยเอาแบบ
อืม
ที่สุดของ ถ้าให้เลือกได้วันนี้พรุ่งนี้บินไปเลยเนี่ย จะไปที่ไหน
ไม่ไปยุโรป
เอายุโรปไม่ต้องมาจะขายหนังสือยุโรปจะไม่ไปยุโรปอะไรเล่า
พรุ่งนี้ไปอ่ะ
อืม
อืม
ไปมีเงินไหม
อืม
เออสมมุติว่านะ
ง่ายไหมมันต่างกันถ้ามีเงินก็จะไปเมืองช้อปปิ้งถ้าไม่มีเงินก็จะไปหมกตัว
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เอาเมืองที่คิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยไปแล้วฉันนั่งชิลๆสบายๆชอบบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
คือการท่องเที่ยวของผมไม่เกี่ยวกับเงิน คือเงินเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญสุดในการท่องเที่ยวผม
เฮ้ย
เขาไม่คือผมตัดสิน
กวนประสาทอย่างนี้ใครจะมาสัมภาษณ์วะเนี่ย
เพียบเลยวันละสามสี่รายการคือจริงๆผมต้องพูดกับคุณผู้ชมจริงๆนะครับการท่องเที่ยวผมเนี่ยผมผมเป็นคนที่ไหนผมก็ชอบได้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับเงินถ้าเกิดตัวแปรคือเงินเนี่ยมันจะสำคัญถ้าเกิดให้ไปเที่ยวตอนนี้ก็จะไปอังกฤษเพราะว่าค่าเงินปอนด์มันตก
อืม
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 โอเคไปอังกฤษเมืองอะไร
ก็ไปเมืองไหนก็ได้ถ้ามีค่าเงินปอนด์ตกก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ แต่จะไปสกอตแลนด์
เออผมก็อยากไปสกอตแลนด์เนี่ย
ไม่ได้ไปนานแล้ว ก็ได้ก็โอเค
เห็นว่ามันธรรมชาติสวยมาก
ไปหาวิลเลียมวอลเลซ
เออ <laughs> มีอนุสาวรีย์ป่ะ
วิลเลียมวอลเลสไง
<laughs> มีเรื่อง กันนั่นนะมันมีอนุสาวรีย์ป่ะ
ไอ้ที่โดนม้าแยกสังขารหรือเปล่า
โดนหั่น
อ่าฮะ
ห้าม้าแยกสังขาร
อืม
แล้วที่ออกมาร้องว่า เขาร้องว่าอะไรก่อนตายปล่อยกูอะไรนะฮะ
Brexit
<laughs>
ไปดูภาพเที่ยวตอน
Brexit เมื่อวานผมเพิ่งเห็นท่าน
นายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สอง
คาเมรอนนั่น
อ่า
เขาเขาเป็นคือมันมันให้ความรู้สึกมากเลยนะคืออันนึงถ่ายทอด เดวิดคาเมรอนกำลังออกจากบ้านเลขที่สิบดาวนิงใช่ไหมฮะ กำลังเดินแล้วก็โบกมือขึ้นรถพาลูกเมียขึ้นรถกันไป อีกอันนึงกำลังถ่ายทอด นางอะไรนะชื่ออะไร
จำจำไม่ได้นายกคนใหม่อ่ะอืม
เม เม
มีมีอันนี้น้องมี
อะไร อ่ะฮะ กำลังเดินเข้ามาแล้วก็ รับตำแหน่งต่ออืม
ก็เป็นเรื่องปกติเขาเรียกปลาหมอตายเพราะปลาเพราะปลา
อืม แต่เขาก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยคาเมรอนตอนเข้ามาทีแรกก็ไม่ได้ หาเสียงเอาไว้บอกว่าจะไม่ออกนี่
หาเสียงบอกว่าจะให้มีประชามติ
ให้มีประชามติแต่ว่าแนวโน้มไปในทางที่จะไม่ออกตัวเขาเอง
เขาเขาไม่อยากออกอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่เขาต้องการจะตัดไฟแต่ต้นลมเพราะเลยไฟมันแรงมันก็เลยกลายเป็นไหม้บ้านไปเลย
ก็เลยออกไปซะ ออกไปพร้อมกับ Brexit
ก็คือจริงๆจริงๆจริงๆตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดหาเสียงเราไม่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 พูดคำว่า จะให้มีประชามติ เขาก็ยังได้อยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะคะแนนเฉียดฉิวไอ้นี่ก็คือต้องการจะเอาแบบชัวร์ๆเออก็ตอนนี้ก็เลยชัวร์เลยไง
เพราะฉะนั้นประชามตินี่ อันตรายนะฮะ
ไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดเป็นประชามติที่อ่านไม่รู้เรื่องเนี่ยไม่อันตราย
งงหลอกให้เขียนให้งงๆเข้าไว้อะมาผมกำลังนึกถึงประชามติในบ้านเราตอนนี้ไง
โอ้โห
เดี๋ยวก็โดนจับเข้าคุกหรอก
เอ้า มันเกี่ยวอะไรเราพูดคำว่าประชามติยังไงเนี่ยผมก็เชียร์ลุงตู่อยู่แล้ว
อืม
อืม
ชัดเจนเลยนะ
นะฮะ
ชัดเจน
ไม่ผมยังไม่รู้เลยแต่อย่าพูดเลย
เออ
มาที่หอยขม
ไม่ว่าลุงตู่จะว่ายังไงผมก็บอก
ก็ลุงตู่ไม่ว่าลุงตู่แกพูดไม่ได้ชี้นำไม่ได้
แล้วก็ไม่ผมเอาตาม
หืม
ผมเอาตามลุงตู่
ก็ลุงตู่ชี้นำไม่ได้ไง
ก็ไม่ชี้ไงไม่ชี้ก็คือไม่ชี้
ไม่ชี้แล้วเลือกอันไหน <laughs> ผมก็มึนๆเหมือนกัน ก็ลองดูแล้วกันฮะผมเป็นประเภท
อะไรฮะ ปลาไงปลาเป็นปลา ปลาลอยตามน้ำเอ้มันปลาตายนี่หว่า
ไปดูภาพกันเดี๋ยวจะไม่ได้สาระความบันเทิง
โอ้สวยอ๋อสวยสวยสวย
นี่มันร้านอาหาร ชอบมากเลยไปเล็กนั่งกินกาแฟกาแฟเบลเยียมอร่อยนะ
ยังอยู่เบลเยียมอีกเหรอเนี่ย
อย่าอยู่ <laughs> เยี่ยมกันให้นานๆกาแฟเบลเยียมอร่อยฮะนั่งกินเนี่ยเห็นไหมกินเค้กเค้กก็อร่อยนะฮะกินสั่งวอฟเฟิลราดนมสดแล้วก็แปะ
อยู่เบลเยียม อืม
นี่พูดถึงเค้กอร่อยนี่ฮะ
ด้วยช็อกโกแลต มันเกิดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วไม่เหรอ
มันชื่อร้านอะไรนะเค้ก โคโค่เจ้าพระยาใช่ไหม
ของโคชพยา
อ่า
ของเราของเราของเรา
นะฮะ นะไม่เคยได้กินเลยอ่าแต่ตอนนี้เขาต้องไปกินร้านคุณคริส
อ่า
กำลังกำลังดัง
แกน่ารักนะ
เอ้ยน่ารักน่ารักเราสนับสนุนได้เลยนะนะฮะ
เพราะว่าเคยไปกาลาปากอส ใช่ไหมคริสป่ะ
<laughs>
<laughs> คริสไหนอาจารย์
ชักกล้องยังกลิ้ง
คนละพี่เล็ก
อ๋อโอเค
ไอ้นั่นมัน
เฟซบุ๊กก็มีแล้วเนี่ยช่วยติดตามข่าวคราวไปเป็นเป็นเพื่อนเพื่อนอีกแกหน่อย
ผมเห็นแล้ว
อืม
ผมว่าแกไม่ทำอะไรแกแชร์ของอาจารย์มาอย่างเดียวเลย เดี๋ยว
อ่าโอเคคุณ
คริสคริสโตเฟอร์เบนจกุล
อ๋อ
ดารารูปหล่อมากที่เมื่อก่อนนี้กับ
ประสบอุบัติเหตุ
ประสบอุบัติเหตุ
อืม
แล้วเป็นการประสบอุบัติเหตุที่ไปช่วยคนอื่นด้วย
เออช่วยคนอื่น
ไปช่วยคนแล้วก็
นี่สำคัญเป็นเรื่อง
ใช่
โดน
สำคัญมากตรงนี้
ไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้มาชนเขาซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
แกก็โอ้โหตอนนั้น
โหกว่าจะฟื้นได้นะ
แกแย่ไปเลยนะกว่ากว่า
อืม
อืมนานมากเลยอ่ะ
จะกลับมาได้เนี่ย
อืม
คือตอนแรกคิดว่า คือ ประมาณว่าไม่ตายก็ไม่เหมือนเดิมแล้วแกก็ไม่เหมือนเดิมตอนนั้นนะฮะแต่สุดท้ายแกก็กายภาพกายภาพกลับมาจนกระทั่ง
อืม อืม
กลับมาดี
อืม
อืมแล้วตอนนี้เนี่ยเปิดร้านขนมปัง
อืม
เป็นร้านร้านใน พระบรมราชูปถัมภ์ใช่ไหม
อ๋อเหรอฮะ
อ๋
เออใช่ผมอ่านข่าว
อันนี้ผมยังไม่รู้
อ
คือมีหลายคนนะฮะ
คือคือมีคนถ่ายรูปมา
มีหลายคนช่วยกัน
อืม
เพราะตอนนั้น
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดสมเด็จ สมเด็จพระราชินีนาถก็ก็รับมาเป็นคนคน
ใช่ในพระบรมราชูปถัมภ์ใน
คนไข้ในพระอุปถัมภ์ แล้วแล้วพระองค์ท่านก็ช่วยช่วยมาตลอด
ในความดูแล อ๋อโอ้โชคดีโชคดี
อืม
นะฮะแต่ว่าล่าสุดที่ผมเห็นก็คือ
โชคดีตรงไหนว่าโดนรถชน
ได้โหนานเลยอ่ะ
ที่ผมเห็นคือเขาถ่ายรูปคุณคริสกำลังยืนอยู่ข้างรถ
อืม
แล้วก็ส่งนามบัตรให้พร้อมกับ
อืม
ขนม
ขนมปัง
อืม
คนที่เขาเอามาลงเขาก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็มาแชร์กันก็ปรากฏว่าเออ อร่อยจนกระทั่งลืมถ่ายขนมอ่ะ
อืม
อืม
ถ่ายมาแต่กล่อง
คือคืออร่อยไม่อร่อยเนี่ยแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอยากซื้อเพื่อ
เออ
นั่นมันก็ทำให้อร่อยไปแล้วส่วนหนึ่ง
เออมันอร่อยไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับก็ไปลอง
อืม
อยู่ที่ไหน
ชิมกัน
ยังไม่เคยชิม
อยู่ที่ไหน
อ่านผ่าน
Google สิ Google Google
อ่านผ่านๆพี่ได้คุยเรื่องขนมคุณคริสไปก่อน
โอ้โถ พวก พวกอ่านหนังสือแปดบรรทัดจริงๆเลยนะฮะ
ฮัลโหลครับ
Google เดี๋ยวผมหา Google ก่อนนะฮะ
ใช่ใช่
ขนมปัง
แต่พูดถึงอากาศหนาวๆจิบกาแฟที่ไหนก็บรรยากาศดีทั้งนั้นนะยุโรป
โอ้โห ผมผมผม
อืม
โอ้แต่มุมนี้น่า
อ่า พอดีผมไม่อยู่แล้วถ้าเกิดมาก็ต้องมาพรุ่งนี้บ่ายเท่านั้นนะ
น่านั่งมาก
ครับครับที่บ้าน่ที่บ้านอย่างเดียวไม่
นี
เจอแล้วเลย
ผมผมไม่ได้เข้ามา
เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
พรุ่งนี้เช้าผมมีประชุมแล้วพรุ่งนี้บ่าย
ตึ๊ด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 
อ่าเอกมัยฮะ
ติดกับบ้านราชวิถีฮะ
เอกมัย
ชื่อ
ครับครับ
sixty plus Bakery อ่าฮะฮะ
สัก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 บ่าย
อยู่ใกล้ๆกับบ้านราชวิถีก็ตรง
สองโมงแล้วกันครับชัวร์เดี๋ยวผมไปผม
อนุสาวรีย์
อ่าโอเคไปกันเลยนะฮะ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
หกสิบ sixty plus Bakery
อืม
เป็นความร่วมมือกันนะฮะของคือคุณคริสเนี่ยทำร้านนี้ขึ้นมาก็โดยรับได้รับความร่วมมือจากยามาซากิ เอ พีซี
อืม
ดีอ่า
อืม
เอ พี ซี ดี ก็คือ โอ้เขาเอาคนที่เป็นออทิสติกเป็นผู้พิการเข้ามาเป็นพนักงานของร้านซึ่งเป็นการส่งเสริมการประกอบอาชีพโอ้
ใช่ใช่ใช่นี่ไงใช่ นี่นะ
ดีมากดีมากบอกเบอร์โทรเลยแล้วกันฮะ
อืม
ศูนย์สอง สามห้าสี่ แปดหกสามสี่ฮะ ศูนย์สอง สามห้าสี่ แปดหกสามสี่ ในรูปนี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยเขาเขาถ่ายรูปมาเหลือขนมปังเป็นบางชิ้น ส่วนใหญ่จะเป็นกล่อง
<chuckles>
<laughs> เขากินหมดไปแล้วไปสนับสนุนกันฮะ
ก็
อ่า
ศูนย์สอง สามหก สามห้าสี่ แปดหกสามสี่ sixty plus Bakery
อยู่ที่ไหน
ทางที่
ติดกับบ้านราชวิถี
รัฐบาลวิถีอยู่ที่ไหนช่วยอธิบายผมหน่อย
อาจารย์มาทาง เอ่อ
ถ้ามาจากอนุสาวรีย์
เอ่อ ตรงข้าม ลงมาทางไอ้เดี๋ยว เส้นเส้นไปทางสวน สวนจิต
จากอนุสาวรีย์
อยู่ทางซ้ายมือ
เข้าเข้าอยู่อยู่ที่อนุสาวรีย์ไปเส้นที่จะมุ่งหน้าไป
อยู่ขวามือ
มาจากมาจากดินแดงแล้วก็ตรงอย่างเดียวใช่ไหม
สวนจิต อ่
อ่าอ่า
มาจาก
าใช่ไหม
นั่นน่ะใช่
มาจากปกติมาจากดินแดง
ก็จะผ่านโรงพยาบาลฐานผ่านศึกผ่านอะไร
เออ
ใช่ใช่
พวกนั้น
เออ
ใช่
อืมโอเคนะฮะลองโทรไปดูแล้วกันผม
ครับ ก็ขอบคุณคุณคริสนะฮะที่
อืม คนดีคนดีคนดีฮะ
กรุณา อ่าเราก็ต้องช่วยๆกันนะครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแกนะฮะเพราะว่าแกก็ ช่วยคนอื่นจนเป็นอย่างนี้เราก็ต้องช่วยแกต่อไปนะครับ
คือคือผมจำได้ว่าตอนนั้นโอ้โหผมเห็นข่าวแล้วผม สะเทือนใจมากคือแกก็เห็นคนประสบอุบัติเหตุอยู่ริมถนนแกก็ลงไปช่วยแล้วก็โดนไอ้บ้าที่ไหนซิ่งมอเตอร์ไซค์มาชนซ้ำอ่าฮะ
ใช่ถูก นะฮะคือคือถ้าเกิดเป็นสมัยนี้เนี่ยโอ้โหดราม่ายาวเลย พอดีสมัยนั้นยังไม่มี Facebook
ไม่ใช่
นะฮะ
พอพูดถึงดราม่า
ไม่ต้องมาอีกแล้วพอแล้วเอารูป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 รู
เราไม่เอาแล้วเหรอฮะ
<laughs>
ป รูปขึ้นมาตัดจอเล็กไปว่าผมจะนอนอธิบายแล้วก็เราก็จะมาดูเออเห็นว่าโหยบอยมันเก่งจริง
จริงๆจริงๆบอยฮะ อีกอันหนึ่งที่บอยจะทำได้ก็คือว่ารูปนี้มันจะนิ่งเลย บอยทำให้มันวิ่งซ้ายวิ่งขวาซูมเข้าซูมออกได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดูปวดหัวน่าจะมี
<laughs> เดี๋ยวตาลาย <chuckles>
มีพวกกิฟต์นกตัวเล็กๆบินพับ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 บินผ่าน
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นฮะบอยแค่ซูม
อืม
ไม่
ค่อยๆ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นแค่แค่คุณพี่ช่วยกันอธิบายรูปให้มันจบจบแล้วก็เปลี่ยนรูปใหม่มา
อินค่อยๆเอาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ผมไม่เคยไปผมจะอธิบายยังไงเล่า
ก็จะอธิบายก็เปลี่ยนเรื่องไปจากขนมกินขนมวาเฟอร์ไปถึงไหน
<laughs>
เดี๋ยวมันจะไปจบไหมรายการเนี้ย
อ่ะไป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 
อ่ะต่อแล้วพอแล้วเบื่อแล้วรูปนี้
อ่า อันนี้ เออ
อันนี้นั่งเรือที่บรูช
อืม
ดีนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดไปมีโอกาสแล้วฟ้าแจ่มต้องรอฟ้าแจ่มนะฮะ
บูช
บรูชเมืองบรูชเป็นเมืองที่สวยที่ถ้าเกิดเบลเยียมเบลเยียมเลือกได้เมืองเดียวให้ไปเมืองนี้
อืมแล้วนี่คือ
นี่เป็นเคล็ดลับเลยนะ
อ๋อมีสโมสรฟุตบอลชื่อคลับบลูช
ใช่แล้วก็มีหนังเรื่อยให้ดู
หนังมือปืนใช่ไหม
เรื่อง
ไอ้มือปืนสองคนนั่นน่ะบรูซอ่ะ
บรูซวิลลิส
บรูซวิลลิส
เดี๋ยวนะบรูซบ้าเลยว่าจำชื่อเรื่องไม่ได้มันมี
ใช่ใช่มันเป็นหนังที่เป็นมือปืนสองคนที่
มันมันมีหนัง
อืม
มือปืนคนหนึ่งมัน มันพลาดไปยิงเด็กแล้วมันก็เลยหลบไปอยู่ที่นี่แล้วปรากฏว่ามันก็โดนเจ้านายสั่งเก็บตัวมันอีกทีนึง
อ่าอะไรประมาณนั้น อืม อืม
อ่าฮะ แล้วก็ทำไปทำมามันก็ยิงกันสนั่นในในในเมืองบรูซเนี่ยแหละฮะ
อ่า
อืม
ชื่อหนังก็มีคำว่าบรูซแต่ผมจำชื่อ
จำชื่อไม่ได้ผมจำชื่อไม่ได้แต่พระเอก
จำชื่อไม่ได้จำตอนนี้
คนนั้นน่ะชื่ออะไรนะ
โจซิงฉือ
โอ้
ที่เล่นโฟนบูธด้วยที่มัน
โฟด
ชื่ออะไรนะ
โฟด ผมไม่สนใจพระเอกผมไม่เคยดูแล้วสน
อ่ะ เป็นโบสถ์ยังไงอาจารย์
แง่พี่เล็ก
ติดน้ำเลยนะ
ใช่ถูกเพราะนั่นถ่ายรูปนี้ถ่ายจากเรือ
อืมฮึ อ๋อ
สวยมากฮะนั่งเรือไปเรื่อยๆชิลกุมมือกันแล้วก็ถ่ายรูปบ้างเซลฟี่บ้าง วิวสวยๆในบรูชมีเยอะแล้วก็ใช้เวลานั่งเรือประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
อ๋อ
ไม่นานเกินไปแล้วก็ลำคลองอะไรแบบนี้มุดไปมุดมานะฮะเป็นเมืองที่มีคลองเยอะเพราะว่าอยู่ใกล้กับปากแม่น้ำเดิมที่ติดปากแม่น้ำแต่ตอนหลังๆเนี่ยแม่น้ำมันย้ายที่เมืองมันอยู่ที่เดิมมันก็เลยกลายเป็นเมือง
อืม
เดิมที่เป็นเมืองการค้าแต่พอแม่น้ำย้ายที่เสร็จแล้วเมืองก็เลยอับเฉา นะพออับเฉาเสร็จก็กลายเป็นเมืองที่เก็บของเก่าไว้หมดเพราะว่ามันไม่มีการพัฒนาขึ้นมามันก็ปัจจุบันก็เลยกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่ง
อืมฮึ
อินบรูซ
อืม
In Bruges ใช่ In Bruges
อืม
สนุกต่อ
โครินฟาเรล โคลินฟาเรล ลุค bad boy bad boy เนี่ยพระเอก
รู้จักแต่ อเมนดาอเมนดาซิกฟิต
เฮ้ยนี่บรูซเหรอเนี่ย
บรูช
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะไร
หอคอยอันนี้ไง
ใช่ที่ไปไหมใช่ไหม
ที่ไม่ใช่ที่ในหนังเนี่ยพระเอกมันขึ้นไปอ่ะ
นี่กลางเมืองเลยจะดูแบบใช่ไหม
กลางเมืองเลยจัตุรัสเนี่ยแหละ
ภาพภาพนี้ถ่ายตอนที่กินเบียร์อยู่ เพื่อแสดงให้เห็นว่า
เอกตาม
ฝรั่งกินเบียร์ติดวัดก็ได้
อ้าว โบสถ์ไม่ใช่วัดอาจารย์
อ่าบวชไม่ใช่วัดเหรอ
โบสถ์เป็น
บวชเป็นอะไร
วัดเนี่ยเออไงอ่ะ มันไม่เหมือนกับบ้านเราคือของเราห้ามกินเหล้าไงวัดอ่ะ
เอาเหรอ
อือหือ
สามร้อยเมตรก็ไม่ได้ไหมเหรอ
ของเราห้ามกินเหล้าในวัด
อ่านี่มันกินนอกนอกเขตวัด นอกเขตโบสถ์
ยังไงก็ตามนะฮะมองไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยฮะเนี่ยนั่งอยู่ริมถนนเลยฮะริมตรงนี้เป็นจัตุรัสใจกลางเมืองด้านหนึ่งเนี่ยเป็นศาลากลางนะฮะอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นปกติเมืองในเบลเยียมก็จะเป็นอย่างนี้เมืองในยุโรปก็เป็นอย่างนี้เกือบทุกแห่งถ้าเกิดคิดไปถึงปุ๊บแล้วคิดอะไรไม่ออกก็ไปจัตุรัสกลางเมืองเพราะว่าจุดสำคัญจะอยู่ที่นี่เราก็นั่งไปเรื่อยๆนี่ชอบเหรอนั่งจิบเบียร์ดู
อืมฮึ อืมบรรยากาศ
ใครบอกว่าผมชอบ
แสง
สบายสบาย
ผมชอบ
สวยดีฮะ เปิดแสงสีอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันฮะ
ผมชอบนี่ฮะผมชอบโซลันโต
นักฟุตบอลนะ
ซอเรนโตเมืองซอเรนโต
อ๋อเมือง อ๋อเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวดู
มีมีใช่ไหม
อืม
มีมีมีเราจัดให้ถ้าเกิดสักน่าจะสักห้าวีคอะได้ดู
อ่า
โอ้โห
ถ้าเกิดเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแค่นี้ประมาณห้าวีคเออ
นึกว่าไหนๆถ้ามันชอบจะฉันจะยิงยิงให้มันอยู่ห้าวีคไปเลยไม่ใช่ใช่ไหม
คุณผู้ชมไปนะฮะแล้วก็มันเขาจะไปเล่นเพลงเพลงไม่แหกปากออกคาราโอเกะแล้วเขาจะไวโอลินอะไรพวกนี้นะฮะก็มันเป็นอะไรที่บรรยากาศคลาสสิกแล้วก็สิบสององศาบ้างสิบองศาบ้างหนาวกว่านั้นไม่ไหวแล้วอ่าไปตุลาน่าจะดีที่สุด
อืม
ต่อครับ นี่ไงโรงแรมสวยเดียว โรงแรมไม้เก่ามากภาพสวยอาหารสุดยอดมีแชมเปญให้กินตั้งแต่เช้านะฮะเอามาให้ดูว่าไปจริงนอนจริง ส่วนภาพโรงแรมต้องกลับย้อนกลับไปดูอาทิตย์ที่แล้วครับเพราะเราถ่ายไปหมดแล้ว มาไป
บรรยายต่อไปเรื่อยๆครับผมกำลัง
โอ้เมือง
อ่า
ดู
นี้เมือง
เมืองสอง
เฟซ
นี้อันนี้สวยสวยสวย
แล้วเมืองสองแล้วนี่สุดยอด
อืม
นี่เขาเรียกกันว่าเมือง
ที่ไหนฮะเนี่ย
เซียนา ทัสคานีมีหนังอีกนี่
อะไรนะ ชื่อเมืองอะไรนะ
ทัสคานี ไม่ใช่เมืองชื่อทัสคานีนี่เมืองชื่อเซียนาแต่มันอยู่แคว้นทัสคานีโด่งดังที่สุดก็คือเมืองไทยยังเอามาตั้งเยอะๆพอซิตาโน่อะไรก็ไม่ใช่พอซิตาโน่มันอยู่ข้างล่างมีทัสคานีก็มีที่เขาใหญ่เนี่ยเขาเลียนแบบที่นี่ทั้งนั้นเลยเต็มเลยบ้านเบิร์เนี่ยเลียนแบบตึกตึกศูนย์การค้าเนี่ยเลียนแบบที่นี่หมดเลย
อืม อ่ามีได้ยินชื่ออยู่อืม
ก็บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ก็คือจะมีต้นสนเป็นเอกลักษณ์เลยเป็นเนินเนินแล้วก็ต้นสนเนี่ยต้นสนทัสคานีนะฮะ
อืม
หนังมีหลายเรื่องเลยที่ไปขับรถในอิตาลีส่วนใหญ่ก็ต้องไปแถวนี้ทั้งนั้นเพราะว่าแถวนี้เนียนมาก หนังเรื่องอะไรวะ หนังเรื่อง Letter from Juliet เข้าไป เรื่องล่าสุดที่ดูอยู่ฉายซ้ำรีรันยี่สิบรอบใน ในทีวีพี่เล็ก นั่งดูชิวเห็นไหมฮะสวยมากนะแล้วดูใบไม้ร่วงต่อฮะ เซียนาเป็นเมืองที่โด่งดังที่สุดเมืองหนึ่งของอิตาลีแล้วเออเนี่ยถ้าเกิดถามว่าอยากกลับไปไหนเนี่ยเซียนา ดูเจเจมบอลนะมั้ย
อืม
ดู
ภาคสองอ่ะที่มันวิ่งอยู่บนหลังคาแล้วมีม้าแข่งมีจัดงานมีม้ามีอะไรที่เปิดเปิดเรื่องเลย
ที่มีคน Dead Man Alive ที่มันใส่หน้ากากผีเหรอ
ผีผีไหนวะ
โทษอาจารย์บอก Dead เจมส์บอนด์ภาคสอง
ที่เจมส์บอนด์มันโดนสกาย
เจมส์บอนด์มันมีเป็นร้อยภาคแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่จำบอลยุคใหม่ดิจนเคลกดิเคลก
เออ
Falling ไอ้สกายอะไรอ่ะ
ไม่นะสกายฟอลสกายฟอลนั่นภาคสามแล้ว
อ๋อเหรอ
เออมันจะฉากจำได้เลยที่วิ่งอยู่บนหลังคาแล้วก็กระเบื้องจะไหลลงมาแล้วก็มีงานฉลองมีม้า
อืม อืม
อ่ะมันกลายเป็นภาพผมอะยี่
อ่ะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวดิคุยต่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัด
คุยต่อเลยหมดเวลาแล้ว นี่เบรกไหนเนี่ย
เบรกแรกนี่เบรกแรกอยู่
เบรกแรก
เอาเลย
อืม สรุปเราจบกันที่เจมส์บอนด์
ก็ใช่ก็เดี๋ยวเบรกสองก็ดูต่อ เดี๋ยวเบรกสองจะเล่าเรื่องฉลามสามหัวให้ฟัง
ฉลามสามหัว
อ้าวไม่เคยดูเหรอเดี๋ยวส่งมาให้น้องคนดีดู
มีสามหัวเลยเหรอ
เออก็ผมให้ผมให้ลูกผมดูหนังสัตว์ประหลาดตั้งแต่เด็ก
เหมือน แล้วเป็นไงฮะตอนนี้
จนถึงปัจจุบันยังไม่กล้าเข้าโรงหนังเลย
อ๋ออันนี้ฉลาด
ใช่ถูกเป็น
เป็นวิธีเพราะมัน
กุโสริยบาย
อื
อืม
มอืมโอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เราอยู่กันที่หนังสือเล่มนี้ฮะ Small Town Big Love Romantic Europe เล่มนี้ครับก็ใครที่สนใจขาขามันน่าเกลียด
อืมอืม
ไม่ไม่ไม่ต้องกล้องไม่ต้องทำอะไรฮะ คนเนี่ยหลบขาไปฮะ
ยุ่งสิเว้ย
อ่ะมาตรงเป้าเลยนี่
โอ้แต่ตอนนี้
เล่มนี้เนี่ยราคาเต็มสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
ใช่ไหมแต่ว่า
แล้วโซฟาใหม่ไหม
ใช่สามร้อยเก้าสิบเก้าเอ้ย
เออสามร้อยเก้าสิบสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาท
แต่ลดแล้วเหลือ
สองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาท
ลดให้หนึ่งร้อย
ใครที่สนใจก็สอบถามไปได้ครับที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ฮะศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สามและศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หกคือบางทีเราเราคุยกันตรงนี้เนี่ยนะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าซื้อกันมากน้อยขนาดไหนเคยมีตัวเลขให้เราดู
ผมอุตส่าห์ทำนิ้วให้บอลมันตัดทิ้งเลย
เคยมีตัวเลขให้ดูไหม
ไม่ต้องดู รายการนั้นไม่เกี่ยวกับยอดขาย นี่ไม่ใช่ราย
งั้นเราไม่ต้องขายดีไหม
นี่ไม่ใช่รายการขายกระทะตะหลิว
งั้นเราไม่ขายไหม
ไม่ขายก็ไม่ได้เพราะว่าอย่างน้อยก็จะเป็นโฮป ก็เรียกความหวัง
อ๋อผมนึกว่าโฮปที่เป็นเด็กของแอฟริกาได้ดูคลิปนั้นไหม
แม่ดูทำไมว่างแต่ว่าดูนู่นดูนี่
โอเคพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเที่ยวยุโรปกันต่อครับ